สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณแม่ชื่อแม่เมย์นะคะ เป็นแม่ของน้องมีตังค่ะ ซึ่งน้องมีตังเนี่ยตอนอายุได้หนึ่งขวบนะคะ ก็ไปตรวจเจอว่าน้องเป็นธาลัสซีเมียนะคะ ชนิดอัลฟาปากเซนะคะ ความรุนแรงอ่ะปานกลางนะคะ แต่ว่าน้องก็ต้องเติมเลือดนะคะ เพิ่มเลือดนะคะ ทีนี้ตอนแรกตรวจค่าเม็ดเลือดแดงของน้องได้ แปดเปอร์เซ็นต์ จากนั้นคุณหมอก็เลยนัดมาตรวจเพิ่มระยะเวลาห่างกันหนึ่งเดือนนะคะ พอมาตรวจก็เลยพบว่าค่าเม็ดเลือดแดงของน้องนะเพิ่มมาเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่ายังต่ำอยู่นะคะแล้วน้ำหนักน้องก็น้ำหนักน้อยนะคะ ตัวเล็กแล้วก็มีผิวซีดนิดหน่อย แล้วก็โครงสร้างของหน้าเริ่มเปลี่ยนนะคะ คุณหมอก็เลยนัดห่างกันเพิ่มไปอีกหนึ่งเดือน เพื่อมาตรวจดูค่าเม็ดเลือดแดงนะคะ ทีนี้เวลาน้องไปเข้าเลือดน้องก็จะด้วยความเป็นเด็กนะคะ น้องก็จะร้องไห้ เราซึ่งเป็นแม่ก็รู้สึกว่าสงสารลูกนะคะ ไม่อยากให้ลูกแบบต้องไปเข้าเลือดบ่อยๆ เข้าเลือดทุกเดือนนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็เลยไปค้นในในเน็ตนะคะ เพื่อว่ามีอาหารเสริมอะไรไหมที่ช่วยบำรุง คุณแม่ก็เลยไปเจออาหารเสริมตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า เอ็น วี เจ็ด ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ หนึ่งกล่องมี ยี่สิบ เม็ดนะคะ คุณแม่ก็เลยไปอ่านแล้วก็ไลน์ถามเจ้าหน้าที่ดูนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ให้คำแนะนำดีมาก คุณแม่ก็เลยสั่งมาลองทาน สาม กล่องนะคะ ซึ่งพอทานไป สาม กล่อง จากนั้นนัดไปเจาะเลือด พบว่าค่าเม็ดเลือดแดงของน้องเพิ่มขึ้นนะคะ จาก เก้า เป็น สิบ นะคะ แล้วน้ำหนักตัวของน้องนะคะ ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ น้ำหนักก็ขึ้นดี แล้วก็ผิวก็ไม่ซีดแล้วนะคะ แล้วก็น้องก็ร่าเริงกินข้าวเก่งขึ้นนะคะ แล้วก็สดใสร่าเริงนะคะ ขับถ่ายอะไรก็ปกตินะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่าค่าเม็ดเลือดแดงของน้องน่ะดีขึ้นอยู่นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลย จากนั้นคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณหมอก็จะนัดห่างออกไปจากทุกเดือนก็เลยนัดห่างออกไปเป็นสามเดือนนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คุณแม่ก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่ากินสามกล่องแล้วถือว่าได้ผลดี คุณแม่ก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกเป็นห้ากล่องนะคะ เพื่อจะให้น้องได้กินไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ค่าเลือดของน้องดีขึ้นอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติเป็นที่น่าพอใจนะคะ แล้วก็ความประทับใจอีกอย่างหนึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่โทรมาให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเออเราอุ่นใจนะคะ ที่มีคนให้คำแนะนำเราตลอดนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ขอบคุณมากค่ะ